เกรียนบอลไทยTV สนับสนุนโดย All Plus Corporation
วันนี้เราจะไปดูบอลกันที่ไหน
ไม่รู้
เราจะไปดูบอลกันที่เวียงจันทร์นะครับ
คุณไปไหนผมก็ไปนั่น
นี่จะเป็นการเดินทางของเรานะครับตาม
คนเยอะ
ที่เราจะไปนะครับก็ สถานีหัวลำโพงครับ เพราะว่าเราจะไปต่อรถไฟความเร็วสูงนะครับ
ครับสูงมาก
รถไฟความเร็วสูงของประเทศไทย
รถด่วนพิเศษมากของประเทศไทย สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเรานะครับรายการเกรียนบอลไทย
จิมไทย
TV
TV อีก
เทปแรกไม่มีอีก
ใช่ เยอะเหรอ
<laughs> ครับ
นี่ก็กำลังจะเดินทาง
ไปไหนกันวันนี้
ไปดูบอล
อาร์ตวะ อาร์ตวะ
อ่านมาก
วันนี้เราจะเดินทางไปดูบอลนะครับ
ใช่ครับเราจะตามเชียร์เด็กน้อย
ทีมชาติไทยชุดU22ที่ประเทศลาวนะ
ถั่วต้อม
ก็ไม่มีอะไรนะเราก็ไปรถไฟกัน
ไปกันชิวๆเดี๋ยวไปเจอกันข้างบน
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวจะมีสมาชิกอีกมากมายที่ตามไปเชียร์นะคนรักบอลไทย
ใช่ ถั่วต้อม
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอเราข้างในเลยครับ
กระเป๋าผม
นี่กระเป๋าครับ
หล่อมาก เทพ ทำจากกรุงเทพ เฮ้ยมึงคนปีน นี่รถก็แน่นมากนะจนต้องมีการปีนขึ้นหลังคา โอเค ไอ้ละ
วันนี้เราเกิดการ
มึงไอ้สัตว์ไรตบพี่เต้ระวัง มึงต้องลงไปล่างไอ้สัตว์ สายันแม่ง
มันติดอยู่ข้างนอกกูแล้ว
ใช่ไงมึงต้องลงไปล่างมึงตบเข้ามาแล้วกูจะทำอย่างนี้ลง ซ่า
ว่ายังไม่ยอมไปไหน ร้าน เอา
ที่มันโคตรชื่นใจเลย
มาก ตะกี้มีเขาทอนขาดมา5 บาทครับเดินมานู่นเลย จากนู่นเลยวงเวียน22มาให้สายัน
นี่คือตังทอนที่
ไม่ใช่ครับ
บาทป่ะ
ร้านไหนนะร้านไหนนะ
ชื่ออะไรโฆษณาครับ
ร้านไหน
ถ้าผมวิ่งไปดูมันคงไกลมากครับ เอาของใครใส่กระเป๋า
สกายแลบนี่หน้าตาเป็นไงวะ
รถสามล้ออ่ะนะ ที่เป็นสามล้อคันใหญ่ หัวมันจะเป็นแบบ
แล้วมึงอะ
ตอนนี้ออกเดินทางแล้วครับ
ออกเดินทางแล้ว
แก๊งเรา
เรากำลังจะออกเดินทางจากหัวลำโพงไปสู่
บางซื่อ
บางซื่อแล้วก็ลงไปแดกเหล้า
ตอนนี้ทีมงานเราก็
หิว
รอจะกินข้าวตู้เสบียงนะแต่ตู้เสบียงเต็ม
ชั้น3เลยเต็ม
เราเป็นคนชั้น3
ใช่ แต่ตู้เสบียงก็มีของกินเยอะนะเขาจะปิดกี่โมงนะ
ไม่รู้
ไม่รู้แต่ผมจะมาตอนเนี้ย แล้วผมก็เริ่มถึงแล้วด้วยถึง
เนี่ยครับ
นี่ก็เวลา1 ชั่วโมงกว่าที่เราออกมาแล้ว ไม่ยังถึงยังสิบเลย
ตอนนี้1 ชั่วโมงกว่าที่เดินทางยังไม่พ้นรังสิตนะครับ
คือแบบว่าไอ้นักบอลที่ มันเป็นให้เราไปดูวันนี้มันต้องตั้งใจมากนะ ถ้าเห็นแฟนบอลทำเพื่อมันขนาดนี้นะ
แต่ก็อย่างว่านะนักบอลไทยครับ บอลไทยใครไม่เชียร์กูเชียร์
นี่ถ้าผมโดนแซงคิวผมนั่งชั้น3ไงที่มีแขกจากชั้นหนึ่งมา ถ้าผมโดนแซงคิวนะ ผมจะเล่นในหมดเลย
บรรยากาศ
บรรยากาศที่ตู้เสบียง
บรรยากาศที่ตู้เสบียงกำลังคุกรุ่น ยังชิงโต๊ะ
อุ้ยน้องทำไงดีไปสั่งไปนู่นไหม
ได้พี่สั่งนู่นปะ พี่มีอะไรตั้งให้ผมไหม
เอาน้องมา มาสี่คนเลย
เต้เต้เรียกเต้เลย
ได้โต๊ะแล้ว My friend โอ้โห โอ้โห
ทำเอง อย่ามันแตกนะ
โอ้โห
น้องก็ทำได้ไม่ใช่เรื่องยากแต่เสียดายเบียร์มันจะหกแล้ว
หน้าตาผมนี่ขี้เมาขนาดนี้
อาหารมา
เมนูเป็น
ผัดกะเพรา
สาบานได้ว่านี่คือต้มจืด น้ำซุปบ้านกูชัดๆ
กับลาบหมูครับ มื้อนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
200 กว่า
ผมว่ามากกว่านั้น
จริงเหรอ
แต่ด้วยบรรยากาศ
ตอนนี้คือกระบวนที่69ถึงไหนแล้ว
รถไฟติดไฟแดงครับ
รถไฟติดไฟแดงได้ด้วย รถไฟไทยติดไฟแดงได้ คนอาจจะไม่รู้ว่ารถไฟติดไฟแดงแต่ตอนนี้เป็นโบกี้ของเราแต่แน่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 
โคตรเหลือนเลยเหี้ย
รถเลยมาได้ปีหนึ่งใจ
ตอนนี้รถไฟกำลังติดไฟแดงอยู่นะครับ
รถไฟเหี้ยติดไฟแดง ผมไม่เริ่มไม่เข้าใจนะรถไฟมีไฟแดงเหรอวะ
มี รถไฟมีไฟแดงเพื่อให้รถ ที่มีอำนาจมากกว่าสวนไป
โอเค จากที่เราไปแดกกันในตู้เสบียง
ทำไมเปลี่ยนเรื่องเร็ววะ
เราก็เริ่มรอไฟแดงได้ ถ้าผมไม่ได้ไปแดกอะไรในตู้เสบียงนะเว้ยผมจะไม่รอไฟแดง
แดกพวกมึงแดกเรากำลังแบบไฟ location ตรงนี้อยู่นะครับ แต่เรายังหาไม่เจอ
เย็ด
นี่เป็นคนนี้ยังเป็นพี่เต้นะครับที่มาทริปเรา
เป็นแอดมิน
พี่เต้ครับพรุ่งนี้ทีมชาติไทยเจอใครครับ
เป็นโค้ชโปรแกรมเมอร์
ไม่รู้ครับ
<laughs> รถเอามา
ไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้วครับ
ไอ้สัส โดยพิเศษมาเลย สปีกเกอร์มาเลยเดี๋ยวผมจะรถเร็วธรรมดาจะไปหาคุณเอง เดินทางมา3 ชั่วโมงยังถึงแค่โคราช เดี๋ยวร่วง
เฮ้ยอันนี้แสดงว่ามีคนจอดให้เราไหมไม่ใช่เราจอดให้เขา
จริงเหรอ
แต่มันเพิ่งมาถึงตรงที่มันต้องจอดให้เราอ่ะ
ไอ้สัส ผมเริ่มไม่เข้าใจแล้วถ้าสถานีหน้านะ ถ้าผมยังไม่ได้เบียร์เพิ่มนะผมโวย
โอ้ยใครพี่เต้
พี่เต้ พี่เต้ครับ
สวัสดีครับ
ตั้งวงรินกินเหล้าถ้าไม่เมาไม่เลิก ไม่เช็คบินไม่ไล่ก็ไม่ไปจากเรา
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ อำเภอบัวใหญ่ นครราชสีมา รถไฟเสียครับ
ร้อยไหม
หัวรถจักรเสีย
ไอ้นิวมันเอากีตาร์มาหรือเปล่า
ก็ ไม่รู้รถจะออกตอนไหน
เองเอาไป
ไม่รู้เสียเวลากี่ชั่วโมงด้วยนะครับ
ให้บกสนะไปได้นะ
รถไฟ เมื่อกี้รถไฟก็เสียนะครับเสียเวลาไปเกือบชั่วโมงนี่คือหัวรถจักรที่เสียไปเมื่อกี้ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ครับ
5 โมงตี 5:20ครับ
ตอนนี้เป็นเวลา 5:20 เรายังอยู่ที่นครราชสีมาอยู่ นะครับ ช่วงเวลาดีๆเกิดขึ้นได้ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ก็ออกจากสถานีบัวใหญ่มาแล้วครับ ก็ไม่รู้จะถึงกี่โมง ก็ต้องเข้าโรงแรมไปอาบน้ำแบบต้องผ่านด่านก่อน ผ่านด่านที่หนองคายแล้วก็ เข้าโรงแรมไปอาบน้ำอาบท่ากัน แล้วก็ไปจะไปที่สนามกันเลยเพราะว่ามีเวลาเหลือไม่มากบอลเตะ 4 โมงเย็นนะครับ อากาศต่างจังหวัดดีมากครับ ตอนนี้เป็นช่วง จะ 6 โมงเช้า
น่าเห็นใจรถไฟขาดทุนแต่ผมขาดทุนยังอุดหนุนรถไฟ จะเดินทางไม่ว่าไกลไกลสะดวกปลอดภัยรถไฟรฟท นั่งรถไฟปลอดภัย100%หากไม่กระเด็นหรือโดนระเบิดตกรางอาจเสีย
มาแล้วยังดีกว่ามาช้า มาช้ายังดีกว่า
ผ่านในช่องนี้เลยครับ
ทำอะไรครับ
ได้ผ่านแดนมา เรากำลังจะผ่านไปที่ ประเทศลาว
ทำไมไม่มีพาสปอร์ตนะครับ
อ๋อพาสปอร์ตผมใกล้หมดอายุ ต้องเกิน6 เดือนนะครับถึงจะตะกี้ผมก็หวดกับตม.ไปรอบนึงแล้ว ตอนนี้ผมก็ไปทำตามกฎหมายนะครับ ผมเป็นคนเหนือกฎหมายอยู่แล้วแค่โจนะ
นี่คือแบบผู้ดีเขาทำกันนะครับ
แต่ส่วน นี่ประกาศจับหรืออะไร
ครับตอนนี้เราก็ได้ข้ามมาอยู่ตรงกลางระหว่างชายแดนไทยกับลาวเลย อันนี้เป็นฝั่งไทยอยู่นะเดี๋ยวเราจะต้องข้ามรถมินิบัส203เขาไม่ใช่ข้ามรถมินิบัสไป
97
ข้ามไปฝั่งลาวนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอรถอย่างใจจดใจจ่อ
มันเป็นรถยังไงวะ
รถมินิบัสของมินิบัส
ใหญ่ไหม
กลาง
มีแอร์ปะ
มี
มี
แต่ไม่เปิด
แล้วเปิดไหม
ไม่เปิด
ไม่เปิด
แถวนี้แปลกนะครับที่ลาวรถมีแอร์แต่เขาไม่เปิด
ใช่
บอกว่าน้ำมันแม่งแพง แพงมาก ใช่เริ่ม
เดี๋ยวเรามีธง ธง
ธงครับ
ที่เห็นนะไม่ใช่ไม้สนุก
ไม่ใช่ไม้สนุกไม่ใช่
ไม่ใช่ไม้สนุกไม่ใช่เบ็ดตกปลา
ไม่ใช่บีบีกัน
มันคือธงครับที่เราจะไปเชียร์บอลไทยกัน แต่ใครเจอใครก็ไม่รู้ <laughs> เตามา
นี่คือพี่ที่ตามเข้ามา
ไทยเจอใครผมยังไม่รู้เลยครับแต่ผมรู้อย่างเดียวผมต้องไปเชียร์บอลไทย
ดูข้างหน้าคนเต็มหมด เยียบ นะครับผมเราจะสร้างความขึ้นเพลงให้สปป.แห่งนี้
เป็นไงครับความรู้สึกเป็นไง
ดีมากครับเดินทางเข้าประเทศลาวครั้งแรกในชีวิตของผม วันนี้ ถ้าอายุ22แพ้นะผมจะเล่นแบบ นักเตะไทยเลย
ทำไมครับ
มาลำบากมาก จงรู้ไว้ไอ้ที่บอลทั้งหลาย
คือจริงๆแล้วออก5 โมงเย็นนะ
เอา
ซูมหมวกมาหน่อยซูมหมวกมาหน่อย ซูมหมวกมาหน่อย
นี่แล้วคุณพูดได้ไงว่าคุณมาเชียร์ไทย คุณใส่หมวกเวียดนามชัด
ก็คุณเหลือเสีย
ๆคุณนี่กบฏนี่หว่า แนมโค้งใช่ไหม นี่เป็น สะพานมิตรภาพระหว่างเรา
สองข้างทาง มองอะไรไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเราจะให้ตากล้องของเราว่าย
กระโดดไป
เสียงปาก ที่เอ่ยมา
สบายดี
เรามาถึงประเทศลาวแล้วครับ เราจะข้ามด่าน
ใบหน้า
ที่เลี้ยวมาหวานจนยืนอยู่บ่ได้หวานจนเกือบลืมหายใจจึงเกิดคำถามอยู่ในหัวใจและอยาก
แล้วตอนนี้มาถึงฝั่งลาวเรียบร้อยแล้ว ก็ กำลังหารถอยู่ตอนก็ได้รถแล้วล่ะ เดี๋ยวก็ นั่งกันไปประมาณ 9 คน ตกวันละ 1,500 รวมค่าน้ำมัน แล้วก็ ไปที่ไหนก็ได้ เดี๋ยวเราก็จะไปโรงแรมอาบน้ำแล้วก็ไปเชียร์บอลกันเลย โอเคนะ
มีส่ำนี้พอหรือยังยังบ่พอยังบ่พอมีส่ำนี้พอหรือยังยังบ่พอยังบ่พอไม่ปานนี้
ได้ อันนี้ผมก็มาอยู่กับ แก๊งคนต่างด้าวนะครับหลบหนีเข้าเมืองมา
ครับขอเสียง
ครับ
สมาชิกเชียร์ไทยหน่อยครับ
02 รถพวงมาลัยซ้ายนะครับ ผมตื่นเต้นมากเลย ครับ แล้วผมต้องลงทางนี้ใช่ไหม
เฮาละมามวนนำกันแล้วมาสร้างความฝันให้มันเป็นจริง บานลาวพัฒนาไปในระดับโลกเตะบานจังซี่ฮับฮองบ่เศร้าโศกคนลาวสู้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 เขาว่า
แค่นี้ก็ไม่ตายแล้ว
ทางหน้าคนลาวสู้สู้ให้ทุกคนได้ฮู้ว่าเจ้าสิไปซ้ายมาลอยสิไปซ้าย
ร่วมสนุกชิงรางวัล ลูกฟุตบอลไนกี้รุ่นเดียวกับที่ไทยพรีเมียร์ลีกใช้ เพียงเข้าไปแชร์คลิปนี้จากหน้าแฟนเพจ ของเกรียนบอลไทย TV มาร่วมสนุกกันนะครับ